ใต้มหาสมุทรโลกที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ แม้มนุษย์จะสร้างอารยธรรมมายาวนานหลายพันปี ก่อสร้างเมืองใหญ่ ใช้ดาวเทียมตรวจสอบโลกจากอวกาศ หรือแม้แต่ร่อนยานไปลงบนดาวดวงอื่น แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกเรายังเป็นความลับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมหาสมุทรยังไม่เคยถูกสำรวจอย่างละเอียด มันคืออาณาจักรที่มืดสนิท เงียบงัน และกว้างใหญ่จนมนุษย์ยังไม่สามารถวางแผนที่ได้ครบถ้วน เพียงแค่ผิวน้ำที่เห็นนั้น ก็เป็นเหมือนเปลือกบางๆของโลกอีกใบที่อยู่ลึกลงไป ลองจินตนาการดูว่า ใต้เรือทุกลำที่แล่นผ่านมหาสมุทรอาจซ่อนช่องแคบที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบ ยอดเขาใต้น้ำที่สูงกว่าเอเวอเรสต์หรือหุบเหวลึกกว่าแกรนด์แคนยอนหลายเท่า แต่ทั้งหมดนั้นถูกซ่อนไว้ในความมืดสนิทที่สายตาเราไม่เคยมองเห็น เมื่อเราดำลึกลงไป โลกเริ่มเปลี่ยนไปทีละชั้น ระดับความลึกของทะเลถูกแบ่งเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แสงเริ่มจางลง ความดันเพิ่มขึ้น อุณหภูมิลดลงจนแทบแตะจุดเยือกแข็ง และเสียงรอบข้างค่อยๆหายไป ในบริเวณที่แสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึง เราจะพบกับโซนสนธยาของโลกใต้ทะเล ที่นี่สิ่งมีชีวิตต้องสร้างแสงของตัวเองเพื่อเอาตัวรอด สิ่งมีชีวิตประหลาดที่วิวัฒนาการอย่างเหลือเชื่อ เมื่อเราเข้าใกล้ระดับความลึกที่มนุษย์แทบไม่เคยเหยียบย่าง สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดก็เริ่มปรากฏขึ้น สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เหมือนสัตว์บนผิวโลก พวกมันวิวัฒนาการเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและคาดเดาไม่ได้ บางชนิดมีดวงตาขนาดใหญ่โตมากเพื่อมองเห็นในความมืด บางชนิดมีหนวดยาวหลายเส้นที่ทำหน้าที่เป็นเสาอากาศตรวจจับแรงสั่นสะเทือน บางชนิดเรืองแสงเพื่อดึงดูดเหยื่อหรือสื่อสารกับพวกเดียวกัน และบางชนิดมีรูปร่างที่มนุษย์ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี เพราะแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกที่มีลักษณะใกล้เคียง ภาพที่คุณส่งมานั้นเป็นเหมือนหน้าต่างเล็กๆ ที่เปิดให้เห็นว่าความลึกของทะเลอาจซ่อนสัตว์ที่รูปร่างไม่ต่างจากสัตว์ประหลาดในตำนาน ยานสำรวจ ความพยายามเล็กๆ ในการเปิดโลกใบใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่เรามี มนุษย์ทำได้เพียงส่งยานสำรวจลงไปทีละนิดทีละนิด ยานดำน้ำขนาดใหญ่มาพร้อมไฟให้ตรงพลัง AUV เคลื่อนที่อย่างเงียบๆ โดยใช้การนำทางอัตโนมัติ หุ่นยนต์ ROV ค่อยๆ ยื่นแขนกลไปแตะพื้นทะเลที่ไม่มีใครเคยสัมผัสมาก่อน แสงจากยานเหมือนลำแสงไฟฉายเล็กๆ ที่ส่องลึกลงไปในความมืดอันไร้ขอบเขต เผยให้เห็นฉากต่างๆ ที่แทบไม่ตรงกับสิ่งที่เราคุ้นเคย ก้อนหินรูปร่างประหลาดที่ปกคลุมด้วยสิ่งมีชีวิตเรืองแสง ปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลที่ปล่อยควันสีฟ้าอ่อนๆ สัตว์เล็กๆ มากมายที่ลอยตัวเหมือนดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืน และเงาของสิ่งมีชีวิตที่ว่ายผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังหลบสายตาเรา ทุกครั้งที่กล้องถ่ายภาพกลับขึ้นมาบนเรือ ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างถกเถียงกันว่า มันคืออะไร มันมาจากสายพันธุ์ใด หรือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งถูกค้นพบครั้งแรก และส่วนใหญ่คือคำตอบที่ยังไม่มี ยิ่งสำรวจมาก ยิ่งพบตัวเองรู้น้อยลง มหาสมุทรไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายพันชนิดเท่านั้น มันคือร่องรอยประวัติศาสตร์ของโลก คือกลไกควบคุมอากาศ คือศูนย์กลางของระบบชีวิตทั้งหมดบนดาวดวงนี้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ยิ่งเราส่องแสงเข้าไปในความมืดเท่าไหร่ ความลึกลับของมหาสมุทรก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ร่องรอยการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ระบบนิเวศที่ไม่มีแสงแต่มีพลังงาน สัตว์ชนิดใหม่ที่ยังไม่ถูกตั้งชื่อ พฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถพบได้ในโลกเบื้องบน และเส้นทางของหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ทะเลลึกเป็นสถานที่ที่มีชีวิตมากกว่าที่เราคิด และยังเป็นโลกที่มนุษย์เพิ่งแตะได้เพียงผิวบาง ๆ เท่านั้น สุดท้าย ความลึกที่เรายังไปไม่ถึง ไม่ว่ามนุษย์จะสร้างเทคโนโลยีล้ำสมัยแค่ไหน จะส่งยานดำน้ำลึกได้อีกกี่เมตร หรือจะค้นพบสัตว์แปลกใหม่อีกกี่ชนิด ความจริงก็ยังเหมือนเดิม มหาสมุทรเป็นโลกที่ใหญ่กว่าความสามารถของเราเสมอ มันยังเก็บความลับไว้มากมาย บางอย่างเราอาจพบ บางอย่างเราอาจไม่เคยพบ และบางอย่างอาจรอให้คนรุ่นต่อไปเป็นผู้ค้นหา ในยุคที่เรามองเห็นภาพจากอวกาศชัดเจนกว่าภาพใต้ทะเลลึกของโลกตัวเอง ก็มีเพียงคำถามเดียวที่ค้างอยู่ ใต้ผืนน้ำกว้างใหญ่แห่งนี้ ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีก